เฮ <laughs> ้ยติดวิ้นมาเนี่ยไหนขอดูรถหน่อยสิโอแต่บีบีติดวิ้นมาลันยาวมากจะทำอะไรกันมานะลุยคอวันนี้ ทำไมรถเป็นอย่างนี้ยลูกฮะ,ะ,นนะทำไมรถเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยลุยลุยลุยอะไรลุยคนคนไขับเลไอเธอไปไหนไอเธอเข้าไปอ่านหนังสือกับพ่อแล้วปวดจิด้ยรอ,องเท้าใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอไปไปที่ปวดนนะพี่คิทต้องขี่ทางลูกรังก่อนให้ดิมันล่วง บนที่เหลือที่เดียวดูสิเนี่ยรถรถหรือรถหรือลินแยกไม่ออกเลยตอนนี้กระแบกขึ้นไหลไปโอ้ยังย่นน้ำหนักไม่ไหวย่นน้ำหนักไม่ไหวย่นนี้ย่นนี แล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำยังไงกันต่อ ที่หลังเราโสมาดนหลยน่าจะไม่ไหวอยู่แล้วหลังพออะไรรถมันถึงปั่นไม่ได้ไโูคนเดียวกอนสภาพเจ้าของรถกับรถว้าวขี่เองล้างเองนักเลงพอ <c oughs> ดีไหมเอาให้เอียเยนะเอ่ยมเลยนะเอี่ยมเลยนะเขียนแล้วเด็ดเสร็จแล้วจะมาให้ดูนะครับสวัีครับบ๊ายบายครับเป็นไงมั้งครับหายไปเยอะเลยโอ้ย <laughs> ดูเอี่ยมขึ้นเยอะเอาต่อเอาต่อเอาต่อไหมหรือว่าพอแล้วอโอเค เดี๋ยวมาดูใหม่อ๋อนี่ใส่น้ำแล้วน้องเรียวมาขัดเหรอโอ้โหแบ่งกันได้ด้วยเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วไหนเขาดูความใหม่หน่อยว้าวน้องล้างอยู่เหรอใช่โอเคนี่่ต้อง,องเสร็จแล้วเหรอลูกอ๋อโอ้โหเอี่ยมเลยอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไหม <laughs>